อยากให้มันเป็นเรื่องของการจารึกผ่านเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเราชอบอะไรมีความรู้สึกกับอะไร แรกๆก็จะเขาก็จะถามว่าไปเปิดทำไมทำร้านสักทำไมอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบด้วยภาพลักษณ์ของผู้ใหญ่ ที่เขาเห็นมาตั้งนานแล้วว่างานสักมันเป็นงานแบบ มันเป็นงานเหมือนทำในคุกดูเป็นแก๊งสเตอร์ดูเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เลยครับ ไม่เลยเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีแล้วเราก็สามารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นใจแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ หาเงินกับมันได้ มันต้องใช้ ความมั่นใจ ในแบบที่เราคิดว่า เราทำได้จริงๆอาจจะทำไม่ได้หรือทำได้หรือทำไม่ได้คือเรายังขาดูก่อนเราต้องก้าวไปก่อน พอก้าวแล้วถ้ามัน work เราก็ก้าวต่อสำหรับผมนะ มัน work ก้าวต่อถ้ามันไม่ work เราอาจจะเลี้ยวแต่ไม่ถอย เราก็พยายามจะหาของใหม่ๆเสมอ เราไม่อยากจะอยู่กับที่ว่าเนี่ยคือสไตล์ของเราแน่นอนและแค่ตรงนี้เปล่าไม่ผมก็พยายามจะแบบกระเถิบไปดูไปเรื่อยๆว่าความเป็นไปได้ของผมว่ามันจะเป็นออกไปในทางไหน คือพยายามจะไม่อยู่กับที่เพราะว่าถ้าอยู่กับที่มันก็ เท่ากับว่าเรายอมแพ้ตัวเอง มันสื่อสารกับตัวเราเอง มันบางทีเรามันไม่จำเป็นต้องสื่อสารกับคนอื่นแค่เรารู้คนเดียวเราก็รู้สึกว่า เราพึงพอใจละแล้วก็บางทีใครมาถามเรามีคำตอบ ไม่ใช่ว่าเราสักรูปแบบ หมาป่า แล้วทำไมต้องหมาป่าแบบไม่รู้ก็สวยดีอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่เป็นคนแบบนั้นผม